ตรงจุดตรงเป้ากับเรื่องราวข่าวเกษตร เชิญทุกคนเติมความรู้คู่อาชีพในรายการเกษตรขอนแก่นมาแล้ว โดยนักวิชาการเกษตรจังหวัดขอนแก่น ทุกวันพุธเวลา 17:30 น. ถึง 18 น.ทางสวท.ขอนแก่น FM 99.50 MHz และเพจสวท.ขอนแก่น กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ สวัสดีขอนแก่น ในช่วงเกษตรขอนแก่นมาแล้วจ้า ในวันนี้พบกับดิฉัน นางสาวปิยพรนิสุวรรณ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ
ดิฉัน นางอรวรรณ ภักดีไทย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรค่ะ
ดิฉัน ลัดดา กองหาโคตร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ
กับผมนายสว่างชัยมุกเชิดครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการครับ ในช่วงเกษตรขอนแก่นมาแล้วก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องมารับรู้รับทราบนะครับถึงบทบาทภารกิจหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรกันก่อนนะครับสำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมีภารกิจเกี่ยวกับส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรนะครับครอบครัวเกษตรกรนะครับองค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนนะครับในการพัฒนานะครับการผลิตการแปรรูป การเพิ่มมูลค่ารวมถึงการพัฒนาคุณภาพสินค้าการเกษตรนะครับผมโดยมีการศึกษาวิจัยพร้อมทั้งกำหนดแนวทางนะครับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับให้กับเกษตรกรให้มีอาชีพมีรายได้ที่มั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนนะครับผม ท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับคงอาจจะเคยได้ยินคำว่าวิสาหกิจชุมชนมาบ้างแล้วนะครับในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิสาหกิจชุมชนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคุณปิยพรครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบก่อนนะคะ ในการส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชน ถือว่าเป็นภารกิจหลักอย่างหนึ่งของรัฐบาลค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา รัฐบาลได้ออกกฎหมายส่งเสริมให้คนในชุมชน รวมตัวกันนำความรู้ ภูมิปัญญา และทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ เพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชน ตรงกับความต้องการของตลาด สามารถสร้างรายได้และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชน ในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชน ส่งผลให้ชุมชน พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน กฎหมายดังกล่าวมีชื่อเรียกว่า พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พุทธศักราช 2548 ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน้าที่รับจดทะเบียนและส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ที่ประกอบกิจการ สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงาน และร่วมมือกับหน่วยงานภาคี เพื่อให้การส่งเสริมและสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนทุกประเภทกิจการ พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนพุทธศักราช 2548 ได้ใช้มาเป็นเวลา 14 ปี ในขณะที่สภาพเศรษฐกิจและสังคม เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อแรกออกกฎหมาย กรมส่งเสริมการเกษตร จึงได้ขอแก้ไขเพิ่มเติม ให้กฎหมายมีความทันสมัย โดยพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2562 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2562 และมีผลทางกฎหมาย เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนครั้งนี้ ต้องการให้วิสาหกิจชุมชน มีการประกอบกิจการอย่างเป็นระบบ และมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชน ที่มีความพร้อมประกอบกิจการในรูปแบบของนิติบุคคลเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลในรูปแบบกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด และให้กรมส่งเสริมการเกษตร อำนวยความสะดวกวิสาหกิจชุมชนในการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งวิสาหกิจชุมชนควรพิจารณาถึงศักยภาพของกิจการ ก่อนตัดสินใจดำเนินธุรกิจในรูปแบบของนิติบุคคลต่อไปค่ะ
ครับคุณปิยพร รู้ถึงพรบวิสาหกิจไปแล้วนะครับวิสาหกิจชุมชนเราก็มารู้ถึงความหมายกันบ้างนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับหมายถึงกิจการนะครับที่ชุมชน ที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้านะครับการบริการ หรือ ให้การอื่นๆนะครับที่ดำเนินโดยคณะบุคคลนะครับที่มีความผูกพันมีวิถีชีวิตร่วมกันนะครับรวมตัวกันประกอบกิจการดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบครอบครัวนะครับชุมชนระหว่างชุมชนทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการประกาศ นะครับ
ค่ะ เรามาฟังกันต่อในส่วนของคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนกันค่ะ วิสาหกิจชุมชนจะต้องเป็นกิจการที่ดำเนินการ หรือประสงค์ที่จะดำเนินการร่วมกันของกลุ่มบุคคลในพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชน และหรือพื้นที่ข้างเคียง ที่มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนด้วย ซึ่งอาจจะอยู่ภายในตำบล อำเภอ จังหวัดเดียวกันหรือไม่ก็ได้ โดยสมาชิกของวิสาหกิจชุมชน มีวิถีชีวิตร่วมกัน และสามารถดำเนินกิจการร่วมกันได้ อาจเป็นนิติบุคคลหรือไม่เป็นนิติบุคคลก็ได้ จะต้องประกอบด้วยสมาชิกที่อยู่ร่วมกันในชุมชนไม่น้อยกว่า 7 คน โดยต้องไม่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน และไม่มีรายชื่อปรากฏในทะเบียนบ้านเดียวกัน วิสาหกิจชุมชนจะต้องเป็นกิจการที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้า การให้บริการ หรือกิจการอื่นที่ทำให้เกิดการพัฒนา และแก้ไขปัญหาของชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้ เพื่อการพึ่งพาตนเอง และเพื่อประโยชน์สุขของคนในชุมชน และเป็นกิจการที่ไม่ขัดต่อกฎหมายความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนค่ะ
ขอบคุณคุณปิยพรมากครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ เราจะได้รับรองตามกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับ พ.ศ. 2548 นะครับ และแก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. 2562 นะครับ ได้รับการประเมินศักยภาพนะครับ ที่จะทำให้ทราบระดับความเข้มแข็งนะครับ และความต้องการที่แท้จริงนะครับ สามารถที่จะวางแผนพัฒนาตนเองได้ตามความต้องการของตนนะครับ มีสิทธิ์ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน และการพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน ตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ และตรงตามความต้องการของวิสาหกิจชุมชนนั้นๆด้วยนะครับ คุณปิยพรครับ
ค่ะ หากท่านผู้ฟังสนใจจะจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เพื่อดำเนินกิจการในชุมชน จะได้ใช้เอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือแบบคำขอจดทะเบียน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดผ่านระบบออนไลน์ได้ หรือสามารถขอรับแบบได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีอำนาจทำการแทนวิสาหกิจชุมชน หนังสือให้ความยินยอมของสมาชิก ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด หรือสำเนามติที่ประชุม ซึ่งมอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนแทน ทะเบียนรายชื่อและที่อยู่ สำเนาเอกสารแสดงวัตถุประสงค์ ระเบียบหรือข้อบังคับของนิติบุคคล กรณีนิติบุคคล สำเนาบัญชีรายชื่อคณะกรรมการดำเนินการปัจจุบัน กรณีนิติบุคคล สำเนามติของคณะกรรมการดำเนินการ หรือมติของที่ประชุมใหญ่ ซึ่งมอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนแทน กรณีนิติบุคคลค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการจดทะเบียนมีดังต่อไปนี้นะคะ1เลยนะคะ ยื่นแบบจดทะเบียน สวช01 พร้อมเอกสารหลักฐานดังที่กล่าวมานะคะ เมื่อยื่นแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหลักฐานและมอบใบรับเรื่อง นายทะเบียนจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและเอกสารหลักฐาน และก็จะมีการดำเนินการปิดประกาศ 7 วัน หากไม่มีผู้ใดมาคัดค้านนะคะ ก็จะมีการออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียน และเอกสารสำคัญแสดงการดำเนินกิจการต่อไปค่ะ หากดำเนินการผ่านขั้นตอนดังกล่าวที่ผ่านมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว จะถือว่าท่านเป็นวิสาหกิจชุมชนตามกฎหมายโดยสมบูรณ์ เพิ่มเติมนะคะ กรณีคำขอหรือเอกสารหลักฐานประกอบการพิจารณาไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้อง และไม่อาจแก้ไขเพิ่มเติมได้ขณะนั้น ผู้รับคำขอและผู้ยื่นคำขอจะต้องลงบันทึกความบกพร่องและรายงานเอกสารหลักฐานร่วมกัน พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาให้ผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติม หากผู้ยื่นคำขอไม่ดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติม ภายในระยะเวลาที่กำหนด ผู้รับคำขอจะดำเนินการคืนคำขอและเอกสารประกอบการพิจารณาคืนให้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานตามคู่มือจะเริ่มนับระยะเวลาตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ตามที่ระบุไว้ ทั้งนี้จะมีการแจ้งผลพิจารณา ให้ผู้ยื่นคำขอทราบภายใน 7 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่พิจารณาเสร็จแล้วเสร็จค่ะ
ครับผมนอกจากว่าเราจะมีวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ เราจะมีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนอีกนะครับสำหรับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็คือ วิสาหกิจชุมชนตั้งแต่2วิสาหกิจชุมชนขึ้นไปนะครับ มารวมตัวกันอาจจะเป็นบุคคลภายนอก ซึ่งวิสาหกิจชุมชนเห็นว่ามีความสามารถนะครับให้ความรู้ความช่วยเหลือหรือ ทำคุณประโยชน์อื่นใดมาร่วมดำเนินการด้วยก็ได้นะครับ การดำเนินกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน หรือเครือข่าย ชุมชนนั้นนะครับ การดำเนินงานของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะครับ ต้องมีข้อบังคับในการบริหารจัดการของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ โดยการขอจดทะเบียนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะครับ สามารถดำเนินการเช่นเดียวกับการขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนครับผม
ค่ะ มาฟังกันต่อนะคะ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนที่มีความประสงค์อยากจะจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงนะคะข้อดีของการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ข้อดีนะคะก็คือวิสาหกิจชุมชนนั้นสามารถเพิ่มโอกาสทางธุรกิจด้วยการยกระดับสู่การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ สนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนที่มีความพร้อมดำเนินกิจการ วิสาหกิจชุมชนในรูปแบบนิติบุคคล โดยจะส่งผลดีและเกิดประโยชน์ดังนี้ค่ะ เป็นการสร้างความเข้มแข็งในการประกอบกิจการ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางการตลาด เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนมากขึ้น สามารถทำธุรกรรมนิติกรรมได้ เช่น การเปิดบัญชีธนาคาร การถือครองทรัพย์สินในการประกอบกิจการ การทำสัญญาซื้อขายกับคู่ค้า แยกบัญชีรายได้ของวิสาหกิจชุมชนออกจากบัญชีของประธาน หรือสมาชิกที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลด้านการเงินของวิสาหกิจชุมชน ทำให้ไม่เกิดภาระทางภาษีกับสมาชิกดังกล่าว เสียภาษีน้อยลงเมื่อเทียบกับวิสาหกิจชุมชนที่มีสภาพเป็นบุคคลธรรมดา สามารถเข้าร่วมโครงการสำคัญของรัฐ หรือโครงการที่เกี่ยวกับมาตรการทางการเงินต่างๆ และที่สำคัญนะคะ ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรมืออาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ
หลังจากที่ได้เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะครับ มีข้อควรปฏิบัติที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ในส่วนของการแจ้งดำเนินกิจการและการยกเลิกกิจการนะครับ โดยวิสาหกิจชุมชน หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่จดทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะครับ จะต้องแจ้งความประสงค์จะดำเนินการกิจการต่อภายใน 30 วันนับตั้งแต่สิ้นปีปฏิทินนะครับ ก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนะครับของทุกปีนะครับ โดยแจ้งความประสงค์พร้อมกับหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนและเอกสารอื่นที่คณะกรรมการกำหนดดังต่อไปนี้นะครับ 1 นะครับ ก็คือหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนนะครับ ทวช 2 นะครับ เอกสารสำคัญแสดง การดำเนินกิจการนะครับทวช3นะครับสำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นแบบนะครับ4นะครับหนังสือมอบอำนาจในการทำการแทนวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกรณีที่มอบอำนาจไปนะครับผม5บันทึกแจ้งความนะครับกรณีทวช2หรือทวช3สูญหายนะครับ6นะครับข้อบังคับหรือข้อตกลงของสมาชิกนะครับ7แผนประกอบการและผลการดำเนินงานนะครับให้เป็นไปตามแบบฟอร์มของกรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดนะครับซึ่งจะอยู่ในช่วงวันที่1ถึง30มกราคมของทุกปีนะครับ เกษตรกรทุกท่านหรือวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนทุกวิสาหกิจนะครับต้องไปดำเนินการแจ้งต่อนายทะเบียนให้ทราบนะครับภายในวันที่1ถึง30มกราคมของทุกปีนะครับผม วิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนใดนะครับไม่ไปแจ้งความประสงค์จะดำเนินการกิจการต่อเป็นเวลา2ปีนะครับก็คือเป็นเวลา2ปีติดต่อกันนะครับนายทะเบียนจะมีหนังสือเตือนนะครับให้วิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนั้นนะครับแจ้งภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ต้องไม่น้อยกว่า15วันนะครับเมื่อ ล่วงพ้นกำหนด15วันแล้วนะครับ หากวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนใดนะครับไม่ประสงค์ จะดำเนิน กิจการต่อนะครับให้นายทะเบียนถอนชื่อวิสาหกิจชุมชนนั้นออกจากทะเบียนได้ทันทีนะครับ หากวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนใดนะครับประสงค์จะเลิกกิจการนะครับให้ผู้มีอำนาจหรือ ทำการแทนนะครับนายทะเบียนทราบภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่เลิกกิจการนะครับคุณปิยพร
ค่ะ หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนดังที่กล่าวมาข้างต้น สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ กิ่งอำเภอ สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ณ สถานที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชน หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนั้น ในวันและเวลาราชการนะคะ ช่วงเวลาแรกนะคะ 8:30 น.ถึง 12 น.และช่วงเวลา 13 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณปิยพรจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะครับแต่สาระดีๆนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับก็มีโครงการดีๆมาประชาสัมพันธ์นะครับโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเป็นโครงการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer นะครับหลายๆท่านคงอาจจะเคยได้ยินคำว่า smart farmer มาแล้วนะครับสำหรับโครงการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ ประกาศรับสมัครประชาสัมพันธ์ไปยังทุกภาคส่วนนะครับ รับสมัครเกษตรกรนะครับ เข้าร่วมโครงการ Smart Farmer นะครับ โดยคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ Smart Farmer ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตนเอง และยังไม่เคยได้รับการพัฒนาให้เป็น Smart Farmer นะครับ ข้อ2นะครับ กรณีที่เกษตรกรเคยเข้ารับการฝึกอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกร สู่การเป็น Smart Farmer แล้วนะครับ แต่ยังไม่ผ่านการประเมินเป็น Smart Farmer นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้อีกนะครับผม ส่วนเอกสารรับสมัครนะครับ คุณปิยพรใช้ไม่เยอะเลยนะครับ ก็แค่บัตรประชาชน1ใบนะครับ ใบสมัครสามารถที่จะไปรับได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านนะครับผม หากมีความประสงค์ที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านทั่วทั้งประเทศเลยครับ ทุกจังหวัดนะครับยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับสำหรับ กิจการที่ โครงการ Smart Farmer นะครับ จะดำเนินการฝึกอบรมในห้วงเดือนมกราคม และก็เดือนเมษายนของทุกปีนะครับ ผมเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบไปสมัครนะครับ ก่อนที่ โควต้าจะเต็มนะครับผม คุณปิยพรครับ
ค่ะขอบคุณคุณสว่างชัยมากนะคะ ที่นำเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราได้รับฟังนะคะสำหรับโครงการต่อไปนะคะ จะเป็นภารกิจที่สำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็คือโครงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีว่าเรามีโครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรที่เป็นภารกิจหลักของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ทำไมเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มีประโยชน์ทั้งตัว เกษตรกร รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนรัฐบาลซึ่งเป็นผู้กำหนดมาตรการต่างๆ โดยเกษตรกรจะได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆ รวมทั้งความช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ตามโครงการ และมาตรการต่างๆ ที่หน่วยงานภาครัฐได้จัดทำขึ้น ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการหรือมาตรการต่างๆนั้น เช่น กรณีการขอรับความช่วยเหลือเมื่อประสบภัยพิบัติต่างๆ และโครงการประกันภัย พืชผลเป็นต้นค่ะ สำหรับประโยชน์ของรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ จะนำข้อมูลการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาการเกษตร กำหนดนโยบาย การจัดการด้านการผลิตการตลาด การส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามเป้าหมาย และเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการจำแนกเกษตรกรเป็นกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินโครงการหรือมาตรการต่างๆ ได้อย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นหน้าที่ของเกษตรกรนะคะ ในวันนี้นะคะ จึงขอเชิญชวนให้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ตามรอบการผลิตค่ะสำหรับสถานที่การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ 1. เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่ง กรณีใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ เกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนผ่าน DOAE Farmbook Application ได้ด้วยตนเองค่ะ 2. สำหรับเกษตรกรรายเดิม แต่เพิ่มแปลงใหม่ หรือเกษตรกรรายใหม่นะคะ ให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลง ที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่ หากมีแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่หรือหลายอำเภอนะคะ ให้ท่านยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลักค่ะ ในเรื่องของโครงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอเชิญ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆจากคุณอรวรรณคุณปิยพรแล้วก็คุณสว่างชัยนะคะตัวดิฉันเองนะคะรัตดานะคะจะมานำเสนอเรื่องตลาดเกษตรกรแล้วก็ตลาดเกษตรกรออนไลน์นะคะ ทั้งที่พูดทั้งมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะว่าสินค้าที่เราผลิตออกมาแล้วนะคะจำหน่ายที่ไหนนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะคะมีตลาดนะคะในการจำหน่ายอยู่ที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะคะจำหน่ายช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะทุกวันพฤหัสบดีนะคะมีสินค้าปลอดภัยนะคะแล้วก็มีสินค้าที่ผ่านมาตรฐานอย.นะคะจากเกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัยนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเล็งเห็นว่าการนำสินค้าที่มีมาตรฐานแล้วสามารถจำหน่ายในตลาดเกษตรกรออนไลน์ในปี 2563 นะคะก็ได้มีการจัดตั้งตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com นะคะซึ่ง ถ้ายังไม่เข้าใจว่าเงื่อนไขในการทำยังไงนะคะเราสามารถที่ คีย์เข้าไปใน Google นะคะแล้วพิมพ์คำว่าตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com นะคะเราสามารถจะมีสินค้าทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศนะคะถ้าเกษตรกรสามารถอยากจำหน่ายได้สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและก็เกษตรจังหวัดนะคะ และตลาดภาคีของเรานะคะเราร่วมมือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ แมคโครนะคะแล้วก็มีทั้งธนาคารออมสินภาค 11 นะคะที่อยู่ตรงข้ามศาลากลางนะคะในการจำหน่ายจุดจำหน่ายสินค้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเกษตรกรที่สนใจนะคะเราร่วมสมัครได้ตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะในช่วงสุดท้ายนะคะก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปีนะคะเป็นช่วงที่มีสถิติการเกิดไฟป่าสูงกว่าช่วงอื่นๆนะคะเนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้งลมพัดแรงประกอบกับต้นไม้ใหญ่จำนวนมากผลัดใบหญ้าแห้งตายโดยสาเหตุหลักของการเกิดไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์ในการจุดไฟเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์รวมถึงการทำไร่เลื่อนลอยนะคะก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะคะ เฝ้าระวังการเกิดเพลิงไหม้นะคะ ซึ่งด้วยสาเหตุต่างๆที่ผ่านมานะคะ ก็จะกระทบต่อสุขภาพ ด้านระบบทางเดินหายใจรวมไปถึงการใช้ถนนนะคะ ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงนะคะ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถป้องกันการเกิดไฟป่าและการเกิดเพลิงไหม้ได้ โดยจัดการกำจัดเศษวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง บริเวณริมชายป่า จัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในแปลง หรือบริเวณที่อยู่อาศัยนะคะ หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับไฟใกล้แนวชายป่า ในป่าและพื้นที่เกษตรกรรมนะคะทำแนวคันดินขุดร่องดินเพื่อป้องกันการลุกลามในพื้นที่ใกล้เคียง รวมไปถึงการตรวจเช็คระบบไฟสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายในบ้านเรือนหรือชุมชน ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้ต่อไปค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการวิทยุสวัสดีขอนแก่น ช่วงเกษตรขอนแก่นมาแล้ว โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นได้ทุกวันพุธนะครับ เวลา 17-18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเรานะครับก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีค่
บ
ะ
ะ